สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะวิอ้วนทำอะไรเนี่ยอ่ะอ้วนอ้วนอ้วนเดินไม่ค่อยไหวอ่ะอ้วนตัวหนัก ขาขาก็สั้น วันนี้เราพา มาบำรุงฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่ให้กับถั่วฝักยาวซะหน่อยหนึ่ง นี่ เป็นไงยอดพุ่งดีไหมยอดพุ่ง ต้องคอยบำรุง ดูแล รักษา ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้กิน เออวันที่เรา เดี๋ยวก่อน ตัดยอดจิ้มไป นี่ยอดเขา ตรงนี้ไม่เท่าไหร่อ่ะเนี่ยแต่ยอดถั่วอันเนี้ย เนี่ยที่ปักจิ้มไว้ในกระถาง ของเอ่อย่านาง นี่ คงไม่ไม่รู้จะเกิดหรือเปล่าวะแต่ รอดูเอายอดยอดถั่วมาจิ้มไว้ ยังไม่เฉาไม่ตายเลยนะ หลายวันแล้วนะ เออดีเหมือนกัน อันนี้ก็ใส่ไว้ สอง สองเม็ด กระถางนี้ขึ้นมาแล้ว ส่วนนี้ก็เป็นมะเขือเทศเชอรี่ เอ๊ะ ว่าจะถอนจะถอน นี่ดูดิ หนอนชอนใบมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวบำบำรุงก่อนเอ้ยตัดก่อนดีกว่า ไม่มีอะไรมากเราก็ใส่ฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่ของเรา ตอนนี้ เหมือนเขาจะติด ได้เวลาติด ติดดอกออกผล รอก่อน หากแม้เลือกเกิดต้องตัดออกนะ ร้องเพลงปรารถนาก่อนได้ยินน้องหนวดร้องก็เลยต้องร้องมั่ง หากแม้เลือกเกิดเองได้ คนทุกคนเลือกเกิดอย่างไร ก็ตามใจเขาปรารถนา แต่ตัวฉันนั้นขอตั้งสัจวาจา ถึงชาตินี้ชาติหน้า ปรารถนา เกิดมาใกล้ คุณ หากร้อนผิวกายใจ ระทม ตัวฉันเองเลือกเกิดเป็นลม เฝ้าลูบชม เนื้ออ่อนละมุน พอแล้วเลิก มา ใส่หน่อยเราไม่มีสูตรตายตัวนะจ๊ะอย่างที่เพื่อนๆที่ตามตามอยู่นะ จะเห็นอยู่ว่าเราไม่มีการตวงชั่งตวงวัดใดๆทั้งสิ้น ใส่ใส่ไป จริงๆอ่ะใส่แค่เนี้ยรดได้สารพัด คือใช้ได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดนะ ส่วนมากเราก็จะนี่ คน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  รดราดไปเพื่อให้เขา เอ่อ ฮอร์โมนนมสด พืชผักเราจะหวานกรอบนะอย่างสมมติถั่วฝักยาวออกมาเขาจะกรอบมากเลย ส่วนฮอร์โมนไข่นี่เขาจะไปทำให้ ขั้วเหนียว เออพอติดดอกแล้วขั้วเหนียวไม่ร่วง นี่แหละที่เราจำเป็นต้องทำใช้เพราะว่า มันเป็นอะไรที่ เห็นผลชัดเจนไง สิ่งที่พวกเรา เอ่อปลูกแบบปลอดสารเนี่ย ต้องดูแล คือการทำ ปุ๋ย น้ำหมักชนิดต่างๆ ให้เขาแบบเออ ได้อาหารธาตุอาหารหลากหลายไง เนี่ย เคลน้องพายังไม่หาหม่องให้เลยเนี่ย เคลน้องพาช่องพี่พาสวนผักหน้าร้านนะจ๊ะ ตามไปดูได้เลย เราอยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามช่องเกษตรทุกช่องเลย เพราะว่าทุกช่องเขาให้ความรู้ไง นี่ ที่ตัดกิ่งปักชำเห็นป่ะ เออเห็นเห็นก้านไหม เพื่อนเพื่อนใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะก้านเขาเนี่ยเอาไปตัดทิ่ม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 ก็ติดแล้วนะ เนี่ย ผักชีลาวเนี่ย ผักชีลาวผักชีช้าง หรือเอ่อใครจะเรียก ตามแต่ พื้นที่นั้นๆมะเขือเปราะ กระท้อนหน้าแว่น <laughs> ดูสิดูสิ ในที่สุดเราก็รู้ว่าเป็นมะเขือเปราะนะจ๊ะ ไอเนี่ยเอาฮอร์โมนฮอร์โมนไข่มาใส่ เช้าเช้ามีงานตลอดนะพวกเรานะ พวกเราเนี่ย ปลูกผักสวนครัวเนี่ยจะมีงานตลอดเลย เพราะอะไรวะ <laughs> เพราะต้องดูแล ต้องดูแลพืชผัก ต่างๆ ไม่งั้น เดี๋ยวเขาไม่เจริญเติบโตแล้วไม่งามไงนี่มาดูนี่ นี่ฝรั่งกิมจูนะ ที่เราตอนกิ่งเองนะ เนี่ย ทีนี้เรายังไม่รู้จะเอาไปลงตรงไหน เดี๋ยวเราหาหม่องให้เขาก่อน มันปูนี่งามดีนะตัดกิ่งปักชำก็ติดนะมันปูเนี่ย หลายคนอาจจะยังไม่รู้ มะเขือเทศเชอรี่เนี่ย เลยจาก หน้าหนาวไปแล้วปลูกยากจริง ไม่ตายแล้วเธอ ต้นแค่นี้ติดดอก เดี๋ยวตบฟั่ม <laughs> ตบฟั่ม นี่หม่อน มัมรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินใครสนใจหม่อนนอกหม่อนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปดูที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยใครสนใจซื้อหม่อนนอก หม่อนแปลกๆอ่ะไปติดต่อที่เพจมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมได้เลย ไปฟังน้องหนวดเขาร้องเพลงเพราะๆ ฟังน้องหนวดร้องเพลงเราก็อยากจะเอาเพลงนั้นมาร้อง <laughs> ได้ความรู้ได้ความฮา คนชอบร้องเพลงเท่านั้นแหละจริงๆที่จะชอบฟังจะชอบดู เนอะตามไปนะ นี่ ยอดนะมันปูนะคนที่ชอบกินกับขนมจีนนะจะชอบมากนะ อร่อย สารต้านอนุมูลอิสระสูง สารต้านมะเร็งก็สูงทีเดียว ยัง เดี๋ยวกัน นี่ผักปลัง ที่เอาเม็ดมาโรยๆคือผักปลังเนี่ยแล้วเขาจะมีเม็ดแก่ๆสีดำๆอ่ะ เอามาโรยๆฝังๆเขาขึ้นขึ้นง่ายด้วยนะ นี่ก็เอามาฝังไว้เหมือนกัน <laughs> เอาหอมมาฝัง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 ไว้ จะต้องจัดการตัดแต่งนู่นนี่นี่นั่น อันนี้ไม่รู้เอาไปปลูกตรงไหนเลยมะม่วงหาวมะนาวโหที่เราเพาะจากเมล็ดนะเนี่ย เนี่ยผักเป็ดญี่ปุ่นที่ตัดกิ่งมาทิ่ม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 จิ้มจิ้มตัดก้านมาจิ้มก็ติดแล้ว มะนาวแป้นดกพิเศษตัดกิ่งปักชำก็ติด หลายคนอาจจะงงๆว่าทำไมมะนาวแป้นพวกมะนาวตัดกิ่งปักชำได้ตัดกิ่งปักชำได้นะจ๊ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ อันนี้ตัดกิ่งปักชำแบบไม่ควบแน่นด้วย แต่อย่าลืมว่าถ้า เราตัดกิ่งปักชำในช่วงฤดูฝนมันก็จะดีมากเลยนะ หรือตอนกิ่ง คือในช่วงฤดูฝนเนี่ยมันมีความชื้นค่อนข้างสูง ต้นไม้พืชต่างๆเนี่ยอย่างที่เราตัดกิ่งปักชำเขาต้องการมากเลยนะต้องการความชื้นอันเนี้ย คือตัดกิ่งแล้วมาทิ่มไว้อย่างเงี้ยเห็นไหมเราไม่ได้เอาแบบแบบควบแน่นด้วยนะ เห็นป่ะนี่คือรากเดินแล้วนะที่เห็นเขาแตกยอดแตกอะไรเงี้ย เขารากเดินแล้วล่ะ ถ้าเราคว่ำตะกร้ากระจาด ฝาชีออกมานะ คือปักปักไปเถอะหลายๆกิ่งหลายๆยอดอ่ะกิ่งเล็กๆนี่แหละเอามาเนี่ยกิ่งเล็กๆเนี่ยแค่เนี้ย เนี่ย หลายคนอาจจะแบบโอ๊ย มันไม่ติดอยู่แล้วอะไรเงี้ย มันปักไม่ติดหรอกติด ไงก็ติด ปักหลายๆกิ่งหน่อย ถ้า ขยันรดน้ำเช้าเย็นนะเนี่ยปักไว้แบบนี้แหละ แล้วรดน้ำเช้าเย็นเขาต้องการความชื้นมากนะ ตัดทิ่มๆไปหลายๆกิ่งเลย จริงๆตัดไปทิ่มๆหลายๆกิ่ง แล้วเอาไปไว้ในที่ร่ม จริงๆอ่ะถ้าใครมีฝาชีครอบ ครอบแล้วก็เอา เอ่อผ้าขนหนูมาครอบฝาชีอีกทีนึงแล้วรดน้ำนะยังไงก็ติดหลายกิ่งแต่เนี่ยเราเปิดแบบเนี้ย ก็เลยติดไม่เยอะแต่ถือว่าการ ตัดกิ่งมะนาวมาทิ่มไว้เงี้ยติด ทดลองไปเรื่อยๆพวกเราอ่ะเพราะว่าการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนะจ๊ะ นี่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 ติดดอกแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าอะไรนะ เนี่ยมะเขืออะไรก็ไม่รู้ ผักชีผักชีโอ้ยผักชีผักชีรอบนี้ได้กินผักชี เอามาแช่เอาใส่ถุงเท้าไปแล้วก็ แช่ไปในน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอ่ะแล้วเอามาทุบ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  ติดเหมือนกัน เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นมะเขืออะไร หากแม้เลือกเกิดเองได้ คนทุกคน เลือกเกิดอย่างไร ก็ตามใจเขาปรารถนา ส่วนตัวฉันนั้นขอตั้งสัจวาจา ถึงชาตินี้ชาติหน้า ปรารถนาเกิดมาใกล้ คุณ <laughs> ต้องเอาเนื้อมาร้อง ร้องไม่เคยจบ เด็กรุ่นนี้เคยได้ยินหรือเปล่าจ๊ะ เพลงเนี้ยชื่อเพลงอะไรเด็กสมัยนี้เราไม่รู้จักหรอก ต้องประมาณสี่สิบห้าสิบอัพขึ้นไปถึงจะรู้จัก อาเฉลยให้ก็ได้ เพลงนี้ชื่อเพลงปรารถนา ของคุณทูลทองใจ <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่ทำช่องเอ่อปลูกผักช่องเกษตรทุกๆช่องเลยนะ เข้าไป ไปดูพวก เอ่อช่องปลูกผักกินเองช่องทำเกษตรส่งออก ที่แบบปลูกผักแบบปลูกอินทรีย์อ่ะ พวก น้องตั้ม ฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์ น้องปอน Farming Thailand ไปดูน้องปอนนะน้องปอนน่ารัก <laughs> เออพวกพวกกลุ่มเกษตรจะมีความฮานะจะบอกให้ เออฮาแบบเงียบๆแบบฮาแบบหน้าตายเลยเยอะแยะเลยไปดูเถอะ จริงๆกลุ่มเกษตรเป็นกลุ่มที่อารมณ์ดี เวลาปลูกผักแล้วจะอารมณ์ดี นะจ๊ะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเราเห็นหลายช่องผ่านกฎเรียบร้อยหมดแล้วนะ เออผ่านกฎอ่ะ ผ่านกฎช่อง YouTube จะได้น้อยได้มากมันก็ได้เป็นเงินสะสม บางช่องได้เดือนละห้าร้อยบาทต่อเดือน ก็ยังได้ค่าเน็ตใช่ไหม คือมันไม่ใช่อยู่แค่นี้หรอกเดี๋ยวพอเศรษฐกิจดีๆนะเราก็ตอนนี้เหรียญเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วนะหลายๆคนน่าจะสังเกต เกี่ยวกับเหรียญ ตั้งแต่มีวัคซีนมาเนี่ย เหรียญสำหรับคนทำช่องธรรมดาอย่างเรานะไม่ใช่ดารานะเราไปเปรียบเทียบกับพวกเขาไม่ได้นะ เราจะไปเปรียบเทียบกับพวกดารา พวกคนมีชื่อเสียงคนที่มีแฟนคลับติดตามเยอะๆไม่ได้เลย แล้วก็ช่องที่มีการอัดเงินโฆษณาโปรโมทช่องเราก็ไปเทียบกับเขาไม่ได้เพราะ เราไม่ได้เสียเงินโปรโมทช่องไง เราก็ รออย่างเดียวเลย รอคนที่รักการปลูกผักมาเจอช่องเราแค่นั้นเอง รอคนที่ชอบเราจริงๆแล้วก็ ถึงเขา คือเขาจะกดซับให้เราแบบทันทีถ้าเขาชอบอ่ะ แต่ถ้าเขากดเข้ามาแล้วเขาไม่ชอบบุคลิกลักษณะคำพูดคำจาหรือการนำเสนอของเรา สุดท้ายเขาก็กดออก หรือไม่ก็เขาเคยกดติดตามแล้วเราไปพูดอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ถูกใจเขา ความคิดเห็นต่างเขาก็มากดออกอยู่ดี อันนี้อย่างที่บอกว่ามันไม่มีทรัพย์ถาวร ไม่มีทรัพย์ที่ถาวร ช่องหลายๆช่องของเราที่เปิดตอนนี้ซับเหมือนชักเข้าชักออกชักเข้าชักออกคือจะมีคนที่ ติดตามเพื่อนจนล้นแล้วอ่ะเกินกำหนดเกิน limit อ่ะเขาก็จะมากดออก กด sub ออก sub ของเราไอช่องช่องน้อย มันก็จะแบบว่า เดี๋ยว sub เพิ่มเดี๋ยว sub ไม่เพิ่มเดี๋ยว sub เพราะฉะนั้นเรารออย่างเดียวเลย รอคนที่รักการปลูกผักมาเจอช่องเราเท่านั้นเอง ส่วนเพื่อนที่ต้องการกำลังใจหรือแลก sub บางทีเขาไปกด sub เกินแล้วเขาไปกดติดตามคนอื่นไม่ได้เขาก็จะมายกเลิกของเราไง เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นช่องปลูกผักเหมือนเราไง ใช่ป่ะเขาก็จะหาช่องที่เขาไม่ได้ชอบหรือแลกซับ ที่เขาไม่ชอบเขาก็จะมากดออกแค่นั้นเอง เรา คือมัน sub แลก sub เป็นเรื่องที่ผิดกฎของ YouTube อยู่แล้ว แต่ก็ทุกวันนี้ก็ยังแลก sub กันตลอด <laughs> ก็กฎของ YouTube แบบ หนึ่งพัน sub สี่พัน ชั่วโมงใช่ไหมใช่ป่ะ กฎ YouTube มันตั้งมาแบบนี้ทุกคนก็ต้องเร่งให้ถึงพัน sub เพื่อที่จะผ่านกฎข้อแรก แต่จริงๆอ่ะทำไปเรื่อยๆให้ผ่าน สี่พัน ชั่วโมงเหอะไอ้ sub หนึ่งพัน เนี่ยไม่ยากหรอกถ้า เราจะไป เร่งไล่ล่าหา sub มันง่ายมากเลย หนึ่งพัน ชั่วโมงเนี่ยไม่ยากเราเคยทำ หนึ่งพัน ชั่วโมงภายในหนึ่งเดือนเองจริงๆเออ เดือนกว่าด้วยช่องพี่ชายแล้วช่องอาเฮีย แป๊บเดียวเราก็ทำได้ละพัน sub แต่ สี่พัน ชั่วโมงบอกเลยหืดขึ้นคอนะถ้าไม่รู้วิธีในการช่วยกัน มีเพื่อนนี่แหละมีเพื่อนมีน้องๆในช่วยกันทำให้เราผ่านชั่วโมง ไม่งั้นน่ะเป็นไปไม่ได้เลย ยาก บางคนในสองสามปียังไม่ผ่านในตอนนี้ สี่พัน ชั่วโมง เรานี่ เอ่อช่องแรกนี่เกือบปีถึงจะผ่านนะถ้าไม่ได้น้องพันธุ์ชนะออกมาช่วย ช่วยแนะนำช่วยทำนู่นทำนี่ใส่ธงใส่แท็กใส่ playlist โอ้ยสารพัดที่น้องพันธุ์เขาจะช่วย ใส่คำอธิบายนู่นนี่ น้องพันธุ์นี่ถ้าไม่ได้น้องพันธุ์นี่โอ้โหผ่านยากมากเลย แล้วก็พี่น้องเพื่อนฝูงนี่ช่วยกันอีก ช่วยกันแบบ ไอ้นั่นวิ่งชั่วโมงให้ มันไม่ใช่แบบ คือบางครั้งนะ คนที่เขาเร่งอ่ะ เขาไม่รู้เขาไปดูชั่วโมงตัวเอง โดนนะ ถ้า YouTube ตรวจเจอยังไงก็โดน มันเอาชั่วโมงเราออกไปหมดอ่ะ ออกไปเท่าที่เราปั่นชั่วโมงให้ตัวเอง ไม่ยอมให้เรา โกงง่ายๆหรอกระบบ เอ ไอ แหมนะตรวจสอบข้อมูลมหาศาลน่ะไอคนคิดนี่เก่งจะตาย มันไม่ให้เราโกงเหมือนเราไปโกงเงินบริษัทเนี่ยสุดท้ายถ้าเขาตรวจเจอทำไง ถูกไล่ออกอะสิ แต่นี่ดีเนี่ยเขาไม่ไล่ออกแต่เขาเอาชั่วโมงคืน <laughs> YouTube มันเอาชั่วโมงคืนทีนี้ทำไงอ่ะโอ้ยปั่นมาจนถึง สามพัน ชั่วโมงแล้วมันเอาคืนไป หนึ่งพัน ชั่วโมง <laughs> ทีนี้หืดขึ้นอีก ต้องให้คนอื่นช่วยทำ เข้าใจใช่ป่ะต้องให้คนอื่นเขาช่วยทำอืม ก็ยังคงเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทำไปเรื่อยๆทำในสิ่งที่เรารักเราชอบนะ ยังไงมันก็มีความสุข ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำแล้วเรา ถนัด ทำไปเลย ช่องเราเป็นช่องปลูกผักนะขอบอกเพราะฉะนั้นเราก็เจาะกลุ่มปลูกผัก เข้าไปติดตามเพจปลูกผักทุกเพจใน Facebook อ่ะจะได้ความรู้ แล้วก็เข้าไปติดตามช่องปลูกผักทุกช่องช่องเกษตรทุกช่องใน YouTube ก็จะได้ความรู้ เพิ่มมาทุกวัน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 ได้เพิ่มมาทุกวันอะไรไม่รู้ก็ได้ รู้ ทดสอบลองทำไปเรื่อยๆเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแต่พวกเราจะเป็นผู้มีประสบการณ์เพราะเรามีห้องแลบส่วนตัว <laughs> ห้องแลบส่วนตัว ตายไม่รู้กี่ต้นแล้วต้นไม้ <laughs> ทำตายแบบ ตายสนิท ตายบ้างเกิดบ้างนักทดลองของพวกเรา นะจ๊ะ เวลา คอมเมนต์ต่างๆเข้ามาคอมเมนต์ไม่ดีคอมเมนต์แย่ๆก็ไม่เป็นไร เตรียมพร้อม รอรับแรงกระแทกอย่างที่บอกอะนะเพราะเราเป็นคนสาธารณะ ใครที่อยากด่าหยาบๆช่องเราเริ่มโตไง ถ้าช่องเริ่มโต เริ่มลอยตัวจะมีคนมาเห็นเยอะมากเลย พอมีคนมาเห็นเยอะๆทำไงอ่ะ เขากดเข้ามาดู เอา กดเข้ามาดูชอบอุ้ยชอบชอบอุ้ยนี่บ้าดีบ้าดีโอ้ผู้จาเฮาเฮาหวนชอบชอบกดติดตามส่วนบางคนก็ไม่ชอบอ่ะส่วนมากก็ไม่ชอบอยู่แล้วผู้หญิงที่แบบพูดจาเฮาเฮาหวนหวนไม่มีใครชอบอยู่แล้วใช่ป่ะ เขาก็แค่เข้ามาดูพอได้ยินเสียงของเราเขาไปแล้ว <laughs> บางทีไม่ไปเปล่ากดเข้ามาด่าอีกต่างหากนึง ก็ด่าหยาบแล้วก็บล็อกแค่นั้นเอง บางทีถ่าย ไปเจอคลิปเราพอช่องลอยตัวเขาไปเจอคลิปเราเมื่อปีสองปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ เรายังถ่ายคลิปไม่เป็นใช่ป่ะไม่นิ่งกล้องไม่นิ่งก็เวียนหัวเวียนไปเวียนมาอยู่อย่างนั้นน่ะแล้วเข้ามาด่าเขานะกูถามจริงอะมึงใช้เครื่องคิดเลขถ่ายเหรอ <laughs> เออก็เลยตอบเอ้าทำไมรู้อะ <laughs> เออ คือมันจะมีอย่างนี้แหละคือเขา ดูแล้วเขาเวียนหัวใช่ไหมมันเป็นเรื่องปกติ เราเริ่มทำใหม่ๆทำช่องใหม่ๆมันก็ต้อง อย่างนี้แหละทุกคนน่ะเราถึงได้พยายามบอกช่องนู้นช่องนี้ถ้าเกิดเวลาถ่ายก็ต้องถ่ายถ่ายแนวนอนนะอะไรแบบนี้ถ่ายกล้องให้นิ่งๆนะ จากประสบการณ์เราที่โดนด่ามาเยอะแล้ว ใช่ป่ะเราก็มาบอกมาเล่าแล้วก็เตือน แค่นั้นเอง ยังไงก็โดนด่าทุกช่องเนี่ยเพราะเราถือเป็นคนสาธารณะช่องเล็กช่องใหญ่โดนหมดนะ ช่องใหญ่ๆเขาก็ชินแล้วไง ใช่ไหมเขาทำมาจนชินแล้วโดนด่าจนชินแล้วเหมือนเราเราก็โดนจนชินแล้วเหมือนกัน บอกแล้วถ้าหยาบมากนะเราก็บล็อกไปแค่นั้นเอง บางทีเรานู่นทำนู่นทำนี่ล้มนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอย่าบอกนะทะเลาะกับผัวมาอะไรเงี้ย <laughs> แล้วทำไมรู้ <laughs> บางทีแบบ เฮ้ยหลายเรื่องคนเราเขาอยากจะด่าเขาจะว่าจะติอะไรก็ เป็นเรื่องปกติเพราะเราเปิดสาธารณะอยู่แล้ว คลิปนี้เราก็พยายามพูดให้เพื่อนๆหลายๆคน ที่โดน คอมเมนต์แรงๆ อย่าอย่าอย่าแบบอย่าทำให้คอมเมนต์แบบ มาทำให้เรา หมดกำลังใจนะจ๊ะ รู้ป่ะ เราทำช่องในสไตล์ของเราเนี่ยอย่างที่พูดอยู่เสมอเลย เราทำตามกฎระเบียบของ ข้อบังคับของ YouTube เราไม่ทำผิดกฎหมาย เราไม่พูดจาหยาบคาย เพียงเท่านี้แหละพอแล้ว ส่วนเรื่องคอมเมนต์ต่างๆเป็นสิทธิ์ของ พวกเขา เพราะเราเป็นสาธารณะ นะจ๊ะ อันนี้อยากให้ทุกคน เอ่อสร้างเกราะป้องกันตัวเอง ให้มันเข้มแข็ง อารมณ์ต่างๆนี่แหละมันจะทำให้เราพาไปด้วย ถ้าเราไปยึดติดกับคำ พวกนี้ อย่าให้คำพวกนี้มาทำให้เราท้อ เอาคำพวกนี้แหละมาสร้างกำลังใจดีที่สุด เราโดนมาเยอะ เราถึงได้มาบอกไง ยิ่งโดนเยอะนี่แหละมันทำให้เราต้องปรับปรุงแก้ไข เออ ปรับปรุงแก้ไขตัวเองให้มันดีขึ้นในการถ่ายคลิป คลิปนี้ก็มาบ่นแค่นี้แหละ ส่วนมากคนที่จะฟังเราจบก็ กลุ่มพวกเราอ่ะปลูกผักนี่แหละ ส่วนเพื่อนที่เข้ามาทักทายส่งกำลังใจเขาก็จะดูประมาณ สองสาม นาทีเท่านั้นเอง เป็นเรื่องปกติ ไปละงานเยอะพวกเราพวกเราสู้ต่อไปนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลย ฝาก ช่องเกษตรทุกช่องด้วย แค่นี้นะ